อ่า record ค่ะ
อ่าสวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน อ่าวันนี้ผมจะมาบรรยาย อ่า การทดลองนะครับเรื่องการขยายตัวเชิงเส้นเนื่องจากความร้อนของวัตถุ นะครับจะบรรยายหลักการ หลักการของ อาการทดลองนะครับหลักทฤษฎีเบื้องต้นแล้วก็ จะอธิบายวิธีการดำเนินการทดลองด้วยนะครับ การขยายตัวเชิงเส้นเนื่องจากความร้อนของวัตถุคืออะไร วัตถุโดยเฉพาะของแข็งเนี่ยนักศึกษาเคยรู้กันมาอยู่แล้วว่า เมื่อมันได้รับความร้อนมันจะขยายตัว นะครับหรือถ้ามันเย็นตัวลงมันก็จะหดตัว คราวนี้ วัตถุโดยเฉพาะของแข็งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลหะเนี่ย นะครับจะเห็นผลของการขยายตัวเนื่องจากความร้อนอย่างชัดเจน ดังนั้นการทดลองในวันนี้เนี่ยเราจึงเลือกที่จะ ทดลองการขยายตัวเชิงเส้นเนื่องจากความร้อนของวัตถุที่เป็นโลหะ นะครับเราจะทดลองกับโลหะอยู่สามชนิดนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนักศึกษาจำเป็นต้องรู้สิ่งที่ เป็นค่าคงที่ ของการขยายตัวเชิงเส้นของวัตถุก่อนสิ่งนั้นก็คือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้น หรืออัลฟา อัลฟาคือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้น นะครับสตสคือสัมประสิทธิ์นะครับ สัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้น เนื่องจากความร้อนของวัตถุผมจะเขียนย่อๆว่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นแล้วกันนะครับ คำว่าขยายตัวเชิงเส้นก็คือเราจะสนแค่ การขยายตัวในแนวเดียวก็คือสนแค่ความยาว พูดง่ายๆก็คือเราจะสนแค่ว่าเมื่อเราให้ความร้อนแก่วัตถุวัตถุจะ ยืดออก เท่าไหร่นะครับสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นเนี่ยนะครับในทางทฤษฎีนะครับ นักศึกษาจะต้องรู้ความยาวเริ่มต้น ของวัตถุ สมมตินี่เป็น ความยาวเริ่มต้นของวัตถุตอนที่เราเอามา วัตถุมีความยาวเริ่มต้น แอล ศูนย์ มีอุณหภูมิเริ่มต้น ที ศูนย์ อุณหภูมิเริ่มต้นของวัตถุเนี่ย จะเท่ากับเท่าไหร่ แน่นอนตามสมดุลความร้อนอุณหภูมิเริ่มต้นของวัตถุเนี่ยก็จะเท่ากับอุณหภูมิของห้องทดลองนี่แหละนะครับต่อมานะครับเราจะให้ความร้อนแก่วัตถุ แน่นอนเมื่อเราให้ความร้อนแก่วัตถุ วัตถุก็จะ ขยายตัวออกคราวนี้เราจะสนใจแค่แนวเดียวก็คือ แนวยาว ดังนั้นเราจะสนใจแค่ว่ามันขยายตัวออกเท่าไหร่ ก็คือนี่คือส่วนที่มันขยายตัวออกก็คือ delta L นะครับ เมื่อมัน มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น T นะครับมันจะขยายตัวออก delta L ดังนั้นในทางทฤษฎีนะครับเราก็สามารถหาค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นของ วัตถุได้โดยการเอา ความยาวส่วนที่ยืดออกก็คือ delta L หารด้วยความยาวเดิมคูณกับอุณหภูมิส่วนที่เพิ่มขึ้น นี่คือสมการหลักของการทดลองนี้ นะครับ